สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูชุดลูกสูบของถังพ่นยานะครับ ยี่ห้อแบตนะครับ ที่เป็นชุดลูกสูบพลาสติกนะครับ กระบอกพลาสติกนะครับ ด้านข้างนะครับ จากคลิปก่อนนี้เราจะบอกว่าตัวนี้อะไหล่จะใช้กันได้หมดนะครับ เหมือนกับของตัวกระบอกสูบทองเหลืองนะครับ นะครับ เรามาดูชุดถังพ่นตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นถังพักอากาศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่ตัวเดียวกันนะครับ ขนาด แปด นิ้ว ข้างในต้องมีลูกปืนทองเหลืองอยู่นะครับ ตัวนี้ เวลาถอดล้างก็ดูนะครับ อย่าให้มันหายนะครับ ถ้าลูกปืนตัวนี้หายจะไม่สามารถอัดลมได้นะครับ คือมันจะเก็บลมไม่อยู่เลยฮะ ตัวนี้บางทีเห็นว่าเสียว่าเสียก็คือลูกปืนหายลูกเดียวนะครับ ตอนล้าง ต่อมาจะเป็นชุดลูกสูบนะครับ กับกระบอกสูบตัวนี้จะเป็นรุ่นพลาสติกนะครับ เอาไว้สำหรับพ่นเกลือโดยเฉพาะ ทนการกัดกร่อนสูงนะครับ แต่พลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกเกรดที่ทน ยู วี นะครับ ใช้งานได้หลายปีไม่เสื่อมไม่กรอบนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นชุดก้านก้านมันก็เป็นก้านพลาสติกเหมือนกันนะฮะ ต่อไปเราจะมาเปิดฝาดูนะครับ ครับ ข้างในก็จะเป็นกระบอกสูบนะครับ แบบนี้ ตัวนี้การบำรุงรักษาเหมือนกับรุ่นตัวกระบอกทองเหลืองทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ต้องมีน้ำมันนะครับ กรณีน้ำมันแห้งก็ใส่น้ำมันเบอร์สามสิบเข้าไปสักฝาหนึ่งก็พอนะครับ กรณีใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าพบน้ำอยู่บนฝานี้นิดหน่อยนะฮะ แสดงว่าลูกสูบเริ่มหลวมแล้ว ก็คือเราก็ถอดลูกสูบชุดนี้ออกมา ครับ แล้วก็ขันลูกยางตัวนี้ทีละหน่อย ให้มันพอดีกับตัวกระบอกสูบมัน ถ้าขันแน่นไปน้ำจะไหลออกจากแกนมันนะฮะ ต้องขันให้พอดี นะครับ เสร็จแล้วก็ยัดลูกสูบกลับ กรณีว่าขันไปจนมันขันไม่ได้แล้วก็คือเปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับ ชุดนี้ ลูกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ แล้วแต่ที่นะครับ หรือจะสั่งจากทางเราก็ได้นะครับ มีบริการให้นะครับ อะไหล่ทุกตัวเรามีสำรองนะครับ พวกนี้ ซื้อไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะหาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ครับ ทีนี้ก็ถอดเก็บ นะครับ ปิดฝา นะครับ แล้วก็ นิ่มนวลมากครับตัวนี้ใช้งานดี ครับ ก็ชิ้นส่วนข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับถังพ่นยากระบอกสูบพลาสติกสำหรับทนการกัดกร่อนสูงนะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับ